สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ สี่หกหนึ่ง เขาสิมาสุ่มตัวเมทัลไนท์กัน <laughs> จะมาสุ่มลูกหาลูกแก้วเมทัลไนท์กับ บรรยากาศข้างทาง สุ่มตอนเฮ็ดงานนี่แหละดวงไม่ค่อยดี ไป เดี๋ยวก่อนอื่นก็รับของกัน <laughs> เสียงขนาดครับว่า มีตัวเมทัลไนท์แล้วขอแค่ลูกแก้ว กับแต่ว่าหกสิบใบขั้นออกนี่คือสิตึงๆเลย ไป อุ้มเข้าไป โชะกดข้ามไป ไม่จัด อีกหนึ่งครั้งกดข้ามเอาสี่รอบนี่บ่วางเลยอะสี่รอบนี่กดทีมไปสี่รอบ โชะอีกสิบครั้งโชะเข้าไปข้ามไปโอ้ไข่แฝดยืนยัน ครั้งที่ห้าสิบก็กดข้ามไปอีกหนึ่งครั้ง โชะยังไม่ออกสิบใบครั้งที่หกสิบสีทอง สีทองตูมโชะสีทองเฮ้ย ลูกแก้ว ลูกแก้ว <laughs> โอ้ยบ่ได้อยากได้ ตัวนะ มีแล้ว โอ้ยงอไปแล้วบ่นี้อีกสิบครั้งกดข้ามไปไอ้ลูกแก้ว <laughs> ลูกแก้ว ลูกแก้วจบแล้ว <laughs> พอ <laughs> พอแล้ว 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 <laughs> พอแล้ว พอแล้ว ไป เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับอันนั้นกัน รับของการันตีกัน <laughs> รับของการันตีกัน อีอีอีไม่ใช่ละโอ้ <laughs> เจ็ดสิบใบพ่อเจ็ดสิบใบ ไปปลุกเตือนกันเรา ไปตูมเข้าไปตูมเข้าไปตูมเข้าไปอีกตูมเข้าไปปลุกตื่นโอ้จงออกมา เมทันไหนโชโชตูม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 นี่โอ้โหอยากจะร้องไห้ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ เดี๋ยวผมไปปั่นเมทันไนท์ก่อน ไปแล้วครับ